เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวนะครับเวลาดีๆ4 ทุ่มตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ ในวันนี้ครับรายการของเรายังคงตามติดกันต่อกับพวกเขาเดอะสตาร์ทั้ง 10 รุ่น กับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงรักของฉันนั้นคือเธอครับต้องขอบอกเลยครับว่าเบื้องหลังที่เราจะไปตามติดกันในวันนี้น่ารักน่าหยิกเอาใจหนุ่มๆเป็นพิเศษครับเพราะว่าเราจะพาไปตามติดสาวๆจากห้องแต่งตัวกันถ้าอยากรู้ว่าในห้องนี้จะมีใครอยู่บ้างและแต่ละคนจะสวยเลิศขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยครับ
เธออยู่ตรงนี้ ขอรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน ชอบแต่ว่า รักคือสิ่งที่เราดี
มีให้แก่กัน
สิ่งที่เรามีดีให้กันอะไรร้องนี่ตลอด สลับกันปวดหู
วันนี้นะคะ
เราก็มาถ่าย MV นะคะก็ถ่ายในห้องที่เป็นสีม่วงแล้วก็หนูก็ได้ถ่ายกับน้องดีนะคะ
แต่ว่า
เป็นห้องที่สไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงเล่นบ้าหัวเราะ อะไรอย่างงี้นิดนึงมีพี่นิวจิ๋วมีพี่นิวพี่จิ๋ว มีมุกซิวี่บิว
น้องมุก
ไม่ใช่น้องดี
หน้าเหมือนใช่ไหม น้องดีน้องดีแล้วก็มีพี่ชาลีมีพี่เบย์มีพี่ซิวี่
แต่คือตอนนี้ประเด็นคือ
เคยเป็นแบบนี้ไงเป็นแบบนี้มาตลอดแล้ววันนี้พี่ครูไปแล้วก็เฮ้ยโอเค
เป็นแบบแก๊งแบบนั้นรวมแก๊งสูงรวมแบบมุกด้วยแต่มุกเราไปแววเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายกันแล้วแต่ตอนนี้เนื้อเพลงจำสลับกันไปวนมา
เดี๋ยวกล้องถ่ายมาแล้วถ่วงงานโชว์ไม่ดีไม่ดี
ถ่วงงานนิดนึงแบบ
เพราะฉะนั้นเราอย่ามัวแต่ยืนขำ
ยืนขำร้องไปแบบหัวเรา
ไปซื้อน้ำมันตับหวานแล้วก็ร้องเพลงกัน
อะไรอย่างงี้รักของฉันนั้นคือเธอรักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
จะมาใช่ไหม
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วมองละ
งั้นเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะคะว่าบรรยากาศของพวกเราจะถ่ายแบบว่าเฮฮาปาจิงโกะขนาดไหนนะคะ
ที่เรามีให้ต่อกัน จากวันนั้นไม่รู้ว่านานเท่าไร
แค่รู้ว่ายังเหมือนเดิมไม่เคยลด ไปความห่วงใย มีให้มากมายเรื่อยมา
โลกสดใส
ทำไมเราถึงได้
ไม่ได้แบกน้อยนะคะพี่
ทั้งหมดตรงนี้เราจะต้องแบกมันเข้ามา
ถ้าจะพรวนดินเลยนะพี่
อะไรบ้างคะเบน
กล่องนี้นะคะคือถือมาแล้วเนี่ยน้ำหนัก
ไหนลองซ้อมมันขุนอีกที
ขุนไม่หนักเนี่ยคือแบบถ้าหลายๆ
แข็งแรงมาก
ไม่คือหลายๆ take
แล้วหนักมากค่ะ
ตอนถ่ายภาพนิ่งไง take แรกก็อุ้มลอยอะ take หลังๆนี่แบบ พอแล้วค่ะมาเรียก
คำว่ารักที่เรามีให้ต่อกัน จากวันไหน รู้ว่านานเท่าไร ที่เธอนั้นเธอ รักของฉันคือเธอรักเสมอทุกคืนวัน
มาทางหน้าเต้นเลยครับ
เหงื่อเตะ
ทำไมกวางแอปเปิ้ลน้ำตาล
จะบอกให้ว่ามันเหนื่อย
เบาๆอะค่ะ
ของไม่ได้หนักอะไรนะ
ไม่หนัก
แต่แกแล้ว
มันหลายรอบ
3 รอบ หอบเลย
ไม่ใช่แค่3พูดเลยนับดี
มากกว่านั้นใช่ไหม
มากกว่า
แล้วคืออะไร
คืออะไร
ยกของเสร็จต้องล่าเริงด้วย
หมุนหมุนหมุนลากลากเก้าอี้
ต้องหมุนแล้วต้องเทเลทับบี้ใส่
นี่งานกรรมกรชั้นน่ารักเลยนะคะเนี่ย
จริงจริง
ลองทฤษฎีตลอดเวลา
ทำไมดูเงียบๆไป
นี่ซีนฮุกสอง
แล้วเหรอ
ใช่กินเรื่อยๆค่ะกินเรื่อยๆ ซิลวี่จัดให้
รักของฉันคือเธอรักเสมอทุกนาที ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่า
ด้วย
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป เสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียง
ไปที่หนึ่งไปที่หนึ่ง
เหนื่อยหรือยังคะเหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยหรือยังไม่เหนื่อยเลยพี่ ไม่เหนื่อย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 หอบเลย
ไหลอ่ะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ทำไมทำแค่นี้เหนื่อยวะ โอ้นี่อันนี้หนาวหรือเปล่านี่หนาวเหรอเอาหิมะละลาย เจออุณหภูมิไม่ค่อยนิ่งนะ เดี๋ยวพี่เขาเอาของออกหมดเลยแล้วเดี๋ยวยกเข้าใหม่ๆนี่
มันคือจริงป่ะ เมื่อกี้เราจริงป่ะเต็มเลย
ร้องเลยไป
รักของฉัน
เด็กพวกนี้เป็นอะไรกัน
เอาปีหนึ่งพี่
ไม่เข้าใจเลยเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ ไม่เหมือนกับเรา
ทิ้งค่ะ
คนเดียว
ตัวเอง
ทำสมาธิในการทำงาน
ไม่มองกล้อง
จะให้ความรัก
เดี๋ยวพี่จงเดี๋ยวออกมา
ไม่ว่าวันที่ร้ายหรือดี เธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป จะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี
ครับขอทีนึง ขอให้เน้นร้องกว่าเดิมนะครับตอนนี้มันดูเป็น ร้องไม่ชัดเนี่ย พอร้องเพลงอ่ะหมดแต่เล่น
เป็นแค่มโน
คนให้แอบพกทิชชู่แล้วตอนหมุนตัวก็ซับหมุนตัว
คือพกแล้วค่ะก็โยนไปในตะกร้าหลายก้อนแล้วค่ะตะกร้าที่ชาย ไม่พอ
แค่นั้น
แปะ พี่ หัวหนูคอมมานโดมาก
ฉายาอะไรนะเพลงเขื่อนแตก
เขื่อนแตกค่ะใช่ค่ะ ร้อนค่ะตอนนี้เขื่อนแตกแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาความเย็นมาให้แป๊บ
ฮะพี่จริงเหรอคะมีด้วย
มีค่ะ
ไอ้ยะ พี่จะเอาขั้วโลกเหนือลงมาหรือเปล่านะ อะไรเจ๊อะไรอะไร
หน้าเขาให้หยุด
เจ๊ เพราะใคร ไม่ใช่เพราะหนูไม่หรือเพราะหุ่นมันไม่ดีแต่งตัวอะไรกันก็ไม่รู้เมื่อกี้หุ่นอายเขาไหมน่ะ
เอาใหม่นะตัวเอง
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราที่อยู่ด้วยกันฉันจะให้คว
มีชีวิตชีวา
รักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ คือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
นิวจิ๋วเราอยู่ในบรรยากาศของห้องแต่งตัวนะคะ
สีม่วง
อยู่ชั้นสองด้วย
สาวชั้นสอง
ใช่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบผู้หญิงผู้หญิงสนุกสนุกแต่งตัวกันแบบทำอะไรซนๆ
ก็เราเป็นสายแฟชั่นอ่ะ ก็อยู่กับน้องๆที่แบบว่าสูงยาวเขาดีแฟชั่นมากเป็นตัวแม่ของแฟชั่น
ใช่
ก็สนุกดีค่ะ ก็สนุกสนานทุกคนแบบว่าส่ง energy กันจนน้องๆแบบว่าเหงื่อแตก
โอ๊ยเหนื่อย
เราก็ชิวๆเช็ดกระจกไป ก็สนุกค่ะ
ก็บรรยากาศแบบคึกคืนแล้วก็เรียกได้ว่าแบบยิ่งทำยิ่งอยู่ดึกยิ่งคึกนะ ไม่เหนื่อยกันนะ เดี๋ยวจะมีแบบว่าแต่ละห้องที่รวมกันอีกค่ะ เดี๋ยวมาแอบดูกันต่อว่าแบบแต่ละห้องจะซนขนาดไหน
ได้เห็นภาพบรรยากาศทั้ง 6 ห้อง 6 สไตล์ภายในบ้านหลังใหญ่ของเหล่าเดอะสตาร์กันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้ากลับมาตามติดกันต่อกับการรวมตัวศิลปินเดอะสตาร์ทั้ง 50 คน มาไว้ในเฟรมเดียวกันค่ะ เพื่อถ่ายทำเส้นร้องของมิวสิกวิดีโอเพลง รักของฉันนั้นคือเธอ งานนี้จะสนุกและชุลมุนวุ่นวายกันขนาดไหน อดใจรอชมสักครู่เดียวค่ะ
อ๋อไอ้โนมา
คำว่ารักที่เรามีให้ต่อกัน จากวันนั้นไม่รู้ว่านานเท่าไร
เดี๋ยวจะเจาะท่อนสองท่อนหลังตอนท้ายเนี่ยก็ร้องมองกล้องแล้วก็มองกันเองหันไปมองบ้านที่สร้างเสร็จได้บ้างข้างหลังมันเป็นบ้านเดอะสตาร์10เป็นบ้านของเดอะสตาร์10 ปีอะไรอย่างเงี้ย ขออารมณ์ประมาณแบบสนุกสนานซาบซึ้ง
รักเรา
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ดราม่า แล้วก็สามารถที่จะแบบกอดคอกันกอดใครตึก กอดคอกันจับไหล่กัน โอ้ย ให้มันรู้เรื่อง
ไหนลองซ้อมอีกทีหนึ่ง4 3 2เพลงมา อันนี้พร้อมกันนะฉันจะให้ความรักเรา มั่นคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิม
จะมีใจ
รักเธออยู่ตรงนี้
รักเธอ
เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่
แกงส้มนุชรักของฉันคือเธอ
รักของฉัน
รักเสมอทุกนาที ทุกคนรักเราอยู่ตรงนี้
รักเราจะอยู่
ข้างเคียงกัน โดมิวจิ๋วรักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน ทุกคนรักเราอยู่ด้วยกันตลอดไป
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียง
กันแก้ม
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนว่ารักเราจะอยู่ด้วยกัน
ข้างบนเนี่ย สิงโตเนี่ยกล้องทั้งหมดเลยตั้งแต่สิงโตยันเนี่ยกล้องทั้งหมดเลย
ได้ครับผม
พร้อม
งานเต็มที่ขี้เก่ง
พร้อมครับพร้อม4 3 2 action
จะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
1 2 3เย่กับกล้อง1 2 3มองกล้องยิ้มๆนะมองกล้องยิ้มๆไม่เสร็จนะมองกล้องยิ้มๆเตรียมตัวนะ1 2 3อีกทีหนึ่ง1 2 3
ได้เห็นการรวมตัวแบบอบอุ่นของเหล่าเดอะสตาร์ทั้ง 50 คนกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยถึงความรู้สึกของพวกเขา กับการได้มาเป็นส่วนหนึ่งในเพลงพิเศษนี้ บรรยากาศจะเป็นยังไงกลับมาชมกันได้หลังโฆษณาค่ะ
จะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือน
ครับผมวันนี้พวกเราเดอะสตาร์นะครับทั้ง10 รุ่นนะครับก็มารวมกันนะครับถ่าย MV นะครับ10 ปีครบ1ทศวรรษแล้วนะครับชื่อเพลงว่าอะไรครับคุณกันครับ
รักของฉันนั้นคือเธอครับ
เพลงนี้มีความหมายว่าไงครับคุณแจงครับ
นี่นะครับก็จะบอกเล่านะครับความตอบแทนสิ่งดีที่ทุกคนอยู่ด้วยกันมา 10 ปีแล้ว
ครับผมเป็นอัลบั้มรวม 10 ปีนะครับก็ซึ่งมีเพลงมีพอแล้วไหมล่ะ มีเพลงของพี่บี้แล้วก็พี่กันด้วยนะครับ
พี่โดมด้วยพี่โดมด้วย
ด้วยครับพี่โดมด้วยครับพี่โดมด้วย
อย่าลืม
ครับผมบรรยากาศคุณนศบรรยากาศ
อบอุ่นมากอบอุ่นมากๆนะคะ
เหงื่อแตกแล้วครับผม
เหงื่อแตกแล้วเพราะอยู่ติดกันมาก แต่ว่าดีใจที่ได้มาเจอคือไม่เคยมาเจอครบรุ่น10 รุ่นอย่างนี้มาก่อนนะคะ
50 ชีวิตนะ
จริงๆรู้สึกดีใจมากนะคะ
บรรยากาศก็เย็นสบายร่มรื่นค่ะมีเมฆตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆของวันนี้ค่ะใช่
อะไรครับ
พวกเราอะไม่ปวดหัวหรอกแต่ว่าสงสารคนคุมงานนะ
ปวดหัวแล้วก็มีปัญหาครับ
ใครครับ
คุณนิกกับสตาร์
โอ้โหพี่นิก
มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร
ก่อนจะพูดอะไรครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ถ่ายผมวันนี้พ่อแม่ที่ผมเห็นผมแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมรู้สึกดีใจมากครับผมรู้สึกดีใจมากที่ได้มาถ่าย MV ครั้งนี้นะครับ
เดอะสตาร์คนแรกของเมืองไทย
คุณสนครับ MV ตัวนี้จัดทำมาเพื่ออะไรครับคุณสน
เพื่อตอบแทนแฟนเพลงครับที่เชียร์พวกเราเดอะสตาร์ทั้ง 10 ปีครับมาครับผม
พี่สนพูดกลางหน่อยพูดกลางหน่อย
ก็ได้ที่สุดแล้วแค่นี้นะครับ ครับผมเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนเพลงทุกท่านครับที่สนับสนุนพวกเราและก็ถึงเราพวกเราได้อยู่วงการบันเทิงในวันนี้ก็เพราะพวกท่านทั้งหลายครับวันนี้บทเพลงนี้เพื่อทุกท่านครับ
ก็เรื่องราวก็จะเป็นการพูดถึงบ้านของเราที่พวกเราเอาจริงๆก็คือการร่วมสร้างบ้านของพวกเราตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่10นะครับก็พวกเราสร้างมาด้วยความรักก็คือทุกๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นอายของความอบอุ่นความแข็งแรงของบ้านเราที่มีจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วเต็มไปด้วยความรักแน่นอนครับผมกับบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวของ MV เพลงนี้นะครับ
วันนี้อบอุ่นมากๆครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสน้อยครั้งมากๆนะครับที่ได้เจอแก๊งเดอะสตาร์เยอะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปเจอบริษัทก็อย่างมากก็8คนบ้าง10คนบ้างครับเล่ากันไปใครมีงานแล้วก็มาเจอกันบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ย50 ชีวิตเลยนะครับบรรยากาศ ตั้งแต่เช้าอะครับอบอุ่นมากแล้วก็แบบได้ยินเสียงใครตลกก็โวกเวกโวยวายอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศก็จะแล้วก็มา
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็ได้มากินข้าวร่วมกันแล้วก็เนี่ยมีอ๋อน้องใหม่ไปด้วยน้องๆเดอะสตาร์10อย่างเงี้ย เวลาเรารู้สึกว่าเจอน้องๆโอ้โหเรารุ่น3นะเขารุ่น10เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดูแบบเยอะแล้วอ่ะเราดูแบบรู้สึกแบบอายุเยอะแล้วอ่ะหันไปมองพี่นิวพี่จิ๋วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดี ครับ ยังไงครับยังไงครับพี่นิวพี่จิ๋ว
ก็รุ่นใกล้ๆกันใช่ค่ะ รุ่นนี้แค่ตัวเลขน้อยกว่าแค่นั้นเองรุ่นหนึ่ง
รุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิก เดอะสตาร์สิเป็นไงบ้างเอาซีดีมาซีดี
ครับก็ตื่นเต้นครับได้เจอพี่ๆหลายคนก็เก่งๆนิดนึง ก็เต็มที่ครับ
ครับจริงๆ10 ปีที่ผ่านมานะครับแฟนเพลงหรือว่าแฟนคลับเดอะสตาร์ก็ให้พวกเรามาเยอะแล้ววันนี้พวกเราก็ตอบแทนนะครับแล้วก็มอบเพลงพิเศษให้กับทุกคนนะฮะที่ติดตามเดอะสตาร์มาตลอดครับผม
ขอไฟด้วยค่ะ เฮ้ยต้องเล่นก่อนค่ะไม่ก็ต้องบอกว่าขอบคุณวันนี้รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกๆคนทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่มาให้กำลังใจพวกเราสำหรับวันนี้ก็เป็นการถ่าย MV ที่อบอุ่นแล้วก็สนุกสนานมากๆค่ะ ก็จริงๆก็เหมือนกับที่ทุกคนพูดไปนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกอบอุ่นมากแล้วก็นานทีปีหนที่พวกเราจะได้มารวมตัวกันแบบนี้นะคะก็หวังว่าแฟนเพลงทุกท่านก็คงจะมีความสุขที่ได้เห็นภาพนี้เหมือนกันค่ะ
รักของฉันนั่นคือเธอ ก็ฝากถึงคอนเสิร์ตนะครับ10 ปีรวมเดอะสตาร์นะครับเดือนมิถุนายนนี้ได้ชมกันแน่นอนครับฝากด้วยจ้า
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาทีเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียง
ได้เห็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงรักของฉันนั่นคือเธอของพวกเรานะครับเหล่าเดอะสตาร์ทั้ง 10 รุ่น 50 ชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ชมนะครับก็คงจะสัมผัสได้ถึงความรักความผูกพันความอบอุ่นที่พวกเรามีให้กับบ้านหลังใหญ่หลังนี้เพราะฉะนั้นห้ามพลาดชมนะครับมิวสิกวิดีโอเพลงรักของฉันนั้นคือเธอและพิเศษสุดๆครับกับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับกับการรวมตัวเดอะสตาร์ทั้ง 10 รุ่น 50 ชีวิตไว้ในคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่า 10 Years of Love The Star in Concert ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 28 และ 29 มิถุนายนนี้นะครับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่อย่างนี้ห้ามพลาดนะครับตอนนี้เปิดจองบัตรกันแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับเข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษกดไลค์นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับการตอบคำถามทาง SMS นะครับคุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข 4642555 นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้านะครับ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าวันนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีเราจะอยู่ตรง ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอ รักเสมอรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอรัก